สาวนุชอยู่ตู้สุดท้ายเลย ตู้ที่ 9 เนาะ เดินทางไปฮับน้องไทอยู่ฝั่งลาว เจอกับน้องไทแล้ว น้องไทมาแต่ซำเหนือ สบายดี สวัสดีจ้า เห็นน้องไทแล้ว คนละสีเลย ตอนนั้นมาไทยกำลังใหม่ออก
สบายดีพี่ๆ FC ทางฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะจ้า คลิปนี้น้องก็พาทุกคนมาอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนั่นเองเนาะจ้า โดยมื้อนี้น้องจะเดินทางไปลาวคือเก่าเนาะจ้า เพราะว่าคลิปนี้น้องจะไปฮับน้องชายเนาะ มาจากแขวงหัวพันพู้นนะทุกคน เดินทางมาไกลเนาะจ้า มื้อนี้นุชก็จะพาทุกคนเดินทางด้วยรถไฟ เที่ยวประมาณ 3 ทุ่ม 25 นาทีเนาะจ้า
นี่รถไฟใกล้สิออกแล้วทุกคน สาวนุชอยู่ตู้สุดท้ายเลย ตู้ที่ 9 เนาะ เดินทางไปฮับน้องไทอยู่ฝั่งลาว เดินทางจากกรุงเทพไปฮับน้องชายมาจากฝั่งลาว
ตอนนี้สาวนุชก็ขึ้นรถไฟแล้วเนาะ มื้อนี้คนเดินทางบ่หลายปานใดเนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชพาเดินทางไปฮับน้องไทเนาะจ้า หลังจากที่น้องกลับบ้านกลับลาวเนาะ โดนแล้วเป็นปีแล้วเนาะจ้า ปีกว่าแล้ว มื้อนี้ก็เพิ่นสิมาหาเนาะจ้า สาวนุชมาอยู่กรุงเทพ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มากรุงเทพจักเทื่อเนาะ ปีที่แล้วเพิ่นก็มาก็อยู่แค่อุดรเนาะจ้า โดยมื้อนี้น้องก็เดินทางไปฮับเพิ่นอยู่ฝั่งลาวพู้นเนาะจ้าทุกคน ไปฮับอยู่แถวตลาดเช้าพู้นแหละ อยู่อันเวียงจันทน์เนาะ นครหลวงเวียงจันทน์ เดี๋ยวเป็นแนวใด เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันเด้อจ้า ตอนนี้รถไฟก็ออกมาแล้วเนาะจ้า บรรยากาศตอนเช้าริมทางรถไฟเด้อ ซึ่งสาวนุชเดินทางตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะจ้า เที่ยว 3 ทุ่ม 25 นาทีเนาะจ้าทุกคน ที่สาวนุชเดินทางมานำรถไฟเนาะ ตอนนี้ก็ถึงกุมภวาปีแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงอุดรแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็พาทุกคนเดินทางมานำรถไฟเนาะ มื้อนี้ก็มาก็สะดวกอยู่ เพราะว่าคนเดินทางบ่หลายเนาะจ้า ที่นั่งเหลือเยอะเลยเนาะจ้าทุกคน เพราะว่าสาวนุชเดินทางมานำรถไฟเที่ยวออกเที่ยว 3 ทุ่ม 25 นาทีเนาะ ออกจากสถานีกลางบางซื่อเนาะจ้า ตอนนี้ก็มาถึงสถานีรถไฟอุดรแล้วจ้าทุกคน สาวนุชก็จะลงอยู่อุดรเนาะจ้า แล้วก็สิไปต่อรถอยู่ บขส. เนาะ ต่อรถระหว่างประเทศกันทุกคน ตอนนี้สาวนุชก็มาฮอด บขส. อุดรธานีแล้ว ก็มาซื้อตั๋วรถเนาะจ้ะ 80 บาท ไปฮอดอยู่ตลาดเช้าเลย อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ พร้อมเดินทางบ่ทุกคน ตอนนี้รถบัสระหว่างประเทศเนาะ เพิ่นก็มาฮอดด่านฝั่งหนองคายแล้วเนาะจ้ะทุกคน
โอกาสหน้า มื้อนี้มีนัด นัดสำคัญ
พอดีมาฮอดด่านฝั่งลาวเนาะจ้ะทุกคน ก็มาเจอเอื้อยฮักที่อยู่อุดรนำกันเนาะ เพิ่นว่าไปเล่นกับเพิ่นแน่ว่าซั่น พอดีเอื้อยเพิ่นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ พอดีสาวนุชก็เลยว่าเอาไว้โอกาสหน้าซะ เพราะว่ามื้อนี้ก็นัดกับน้องไทไว้ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวสิไปเล่นนำลาวเนาะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ เพิ่นอยากให้ไปเล่นอยู่บ้านเพิ่น พอดีฮู้จักกันอยู่อุดรเนาะจ้ะ รถออกแล้ว อันนี้ก็คือธรรมชาติเมืองลาวเนาะจ้ะทุกคน อันนี้ก็เข้าฝั่งลาวแล้วเนาะจ้ะ พอดีสาวนุชมาฮอดก่อนน้องชายเนาะ น้องไทเพิ่นยังบ่ทันมาฮอดเทื่อ สาวนุชก็ต้องรอท่าลาวเนาะจ้ะ อยู่ตลาดเช้า
นี่ เจอกับน้องไทแล้ว น้องไทมาแต่ซำเหนือ สบายดี หิวข้าว อิ่มแล้วเนี่ย สบายดี สวัสดีจ้า เห็นน้องไทแล้ว คนละสีเลย ตอนนั้นมาไทยกำลังใหม่ออก เมือบ้านดำคือเก่า เป็นจั่งใด บ่มาจั่งใดบ่ เดินทางมาน้ำมันหมด
บ่มีน้ำมัน
เออ เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ น้ำมันหมด บ่ทันทาง
เอาน้ำมันเด้อ เติมเสร็จแล้วจึงมา จึงเติมปั๊ม
ຈາກຊຳເຕີມາຊຳເໜືອນະ ຜູ້ໃດເອົາມາເຫີ ມາຈູຢູ່ຄິວນະ ອັນຕະລາຍຄ່ະ ລົດເມເມັດນ້ຳມັນ. ມາຮອດທັນລົດບໍ່?
ທັນຖ້ຽວ 5 ໂມງ.
ທັນຖ້ຽວ 5 ໂມງ. ເກືອບແມ່ນບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ເກືອບແມ່ນໄດ້ນອນຄິວເມບໍ່? ເມຈາກຊຳເຕີມາຊຳເໜືອເທົ່າໃດ?
100,000.
100,000. ຈາກຄິວເຕີມາຄິວເຕັງ
30.
30 ພັນ. ໂອ້ 30 ພັນແລ້ວບໍ? ເມື່ອຍັງ 10 ພັນຢູ່ <laughs> ບໍ່ໄດ້ເມືອເຫິງແລ້ວ. ຈາກອັນຊຳເໜືອມາວຽງຈັນເດ ຄ່າລົດເມ 400,000 ແລ້ວ. ໂອ້ ບໍ່ໝົດຫຼາຍບາດຢູ່ຕົວນີ້. ຈັກມື້ກໍເດີນທາງນີ້?
2 ມື້.
2 ມື້ 2 ມື້ 1 ຄືນເນາະ. ໂອ້ຍ ມາຮອດວຽງຈັນແລ້ວບັດນີ້ ຊິໄປໄທຫວາ?
ໄປອຸດອນ.
ໄປອຸດອນ <laughs> ໄປອຸດອນນະ ໄປຫາແມ່ນາງ. ແມ່ນາງກໍຖາມຫາຢູ່ ໂອ້ ໄທມາອີກບໍ່ນໍ ວ່າຊັ້ນ. ພໍ່ກັບແມ່ມາແຮ່ງຖາມ ຖາມເພິ່ນຍິ້ມຍ້ວຍໆຢູ່ ເຖົ້າພໍ່ໃຫຍ່ວຽງພອນ.
ໃຫ້ນ້ອງໄທນັ່ງພັກກ່ອນ ເພາະວ່າລາວເດີນທາງມາແຕ່ຊຳເໜືອເນາະ ອອກຖ້ຽວ 5 โมง ຈົນມາຮອດວຽງຈັນເນາະ ກໍທ່ຽງ ທ່ຽງພໍດີເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ່ງພັກແລ້ວກໍໃຫ້ລາວມາຊື້ປີ້ລົດເນາະຈ້າ ປີ້ລົດກັບອຸດອນ ຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດເຊົ້າເນາະ ຄິວລົດຕະຫຼາດ ຄິວລົດນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ທຸກຄົນ ກໍຄົນເດີນທາງມື້ນີ້ກໍມີຫຼາຍຢູ່ ມາຊື້ປີ້ນຳກັນເນາະຈ້າ ມາຊື້ປີ້ລົດ.
ໄດ້ລະ ໄດ້ອັນ ເອົາຂອງຫວານມາໃຫ້ວ່າຊີ້ ເພິ່ນຖາມຫາເຖົ້າຢູ່ <laughs> ຍ່າອຸດອນ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວນຸດກໍຂໍຈົບຄລິບເອົາໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີຈ້າ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຈ້າ. ຝາກຕິດຕາມຄລິບໜ້າຂອງນ້ອງກັບນ້ອງໄທແດ່ເດີຈ້າ. ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມເດີຈ້າ.